จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกันเพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน